สวัสดี สบายดี ยามค่ำๆ เพื่อนๆ ทั้งหลาย พบพ้อกันอีกแล้วกับกรมคนบ้านเฮา มาพบมาพ้อกัน ตามท่งไฮ่ท่งนาเนาะ ในท่งไฮ่ท่งนา แดดร่มลมตกแล้ว แดดร่มลมตกยามค่ำๆ ท้องฟ้ามืดครึ้มเลยนี่ อากาศเย็น ท้องฟ้ามืดครึ้ม อากาศเย็น จักฝนสิตกหรือสิหนาวก็บ่ฮู้ แต่ตอนนี้อากาศเย็น อากาศเย็นแล้วช่วงนี้ ท่งไฮ่ท่งนานี่ ยามค่ำๆ เบิ่งท่งไฮ่ท่งนา อากาศเริ่มหนาว เริ่มเย็นแล้ว ขอให้รักษาสุขภาพกันแน่เด้อ เพื่อนๆ ทุกคนเด้อ รักษาสุขภาพกันแน่ อากาศเปลี่ยนแปลงแล้วมื้อนี้ ฟ้าก็ครึ้มๆ เบิ่งเอา นี่เบิ่ง ท้องฟ้าครึ้ม เมฆ ก้อนเมฆสีดำ ท้องฟ้าครึ้มๆ ยามค่ำ รักษาสุขภาพกันทุกคนเด้อ เพื่อนๆ เด้อ รักษาสุขภาพกันแน่ หาเสื้อผ้าหนาๆ มาใส่กันแน่ กันหนาว คนเฒ่าคนแก่ ให้เบิ่งรักษาคนเฒ่าคนแก่นำแน่เด้อ พอต้มน้ำให้ลาวอาบก็ต้มน้ำให้ลาวอาบแน่ ยามค่ำๆ อากาศเย็น อากาศเปลี่ยนแปลงแล้วมื้อนี้ ท้องฟ้าก็มืดครึ้ม แค่นี้ก่อนเนาะเพื่อนๆ เนาะ ไว้พบกันคลิปหน้าเนาะเพื่อนๆ เนาะ สบายดี สบายดีกันทุกคนเด้อเพื่อนๆ เด้อ